กาฝากต้นอะไรครับนี่
อันนี้กาฝากหนุนนะคะ
กาฝากต้นหนุน
ต้นหนุน
ดอกกำลังงาม
กำลังมีดอกด้วยนะคะ นี่แหละที่ทุกคนต้องการ
ผลิดอกออกผลแล้ว
แม่นแล้ว อันนี้มันพุทธคุณของเขาในการค้างานในการค้าขายนะคะ
ค้าขาย
ค้าขาย
หนุนหยัง หนุนทรัพย์
หนุนทรัพย์นะคะ ไม่หนุนเนาะ พูดว่าแต่หนุน อุดหนุนเงิน อุดหนุนทอง อุดหนุนลูกค้า แล้วก็ตัดกิ่งเอาใบมันออกก่อนนี่ เอาให้มันเหลือแต่ตรงไอ้กาฝากมันนะ ตรงกาฝากกับหนุนนิดๆนะ เห็นไหมตรงกลางอ่ะนะ ที่หนุนมันไปนั่นน่ะ
ไม่ต้องเอาไปหมดดอก ใส่นี่พอ เอาแต่งามมัน
เออ นี่ค่ะ สดๆ ใครๆก็ถามหานะคะ อันนี้พุทธคุณของเขามีอยู่แล้ว บางครั้งก็ในตัวอยู่แล้วนะคะ ฝากหนุน เนี่ย และกิ่งก้านเขามีดอกด้วยนะ บอกก่อน เนี่ย ตัวที่เป็นกาฝากเนี่ย เขามีดอกด้วย ผลิดอกออกผล